ครับผมสวัสดีครับ เย็นเย็นนี้ <laughs> บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขเรานะครับ พามาที่ น้ำตกภูผาหลวงนะครับ ที่ อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ พามาชม บรรยากาศสวยๆนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับ พา พาน้องดนมืดครับลูก <laughs> ไม่เห็น เพราะว่าเราจะโฟกัสที่ ช่วงทไวไลท์นะครับพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บรรยากาศสวยๆครับ เห็นแล้วฟินมากครับกับธรรมชาติมันมาจากหลังจากที่ ใช้ชีวิตอยู่กับสวนนะครับ ทำงานตลอดนะครับช่วงนี้ พอดีป้าจุกับลุงหนวดบอกว่า ไปชาร์จแบตกันเถอะพวกเราหลังจากที่ลุยงานกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็ระยะทางเดินขึ้นมาก็เอาเรื่องอยู่นะครับไม่ ไม่ใช่ว่าจะสบายนะลมแรงนิดนึงนะครับเสียงอาจจะแทรกนิดนึงอ่า อยากให้เห็นตรงนี้ครับภาพบรรยากาศตรงนี้ผมว่าสวยงามมากนะครับ นะฮะ ยนต์นะครับประจุกำลังถ่ายรูปมาฮะ จุดที่เรากางเต็นท์นี่เป็นพลานหินบนน้ำตกนะครับ วันนี้เราจะเสพธรรมชาติกันนะฮะชาร์จแบตด้วยพลังธรรมชาติ หายใจกันเต็มปอดครับ ก็จะมีเพื่อนร่วมกางเต็นท์ด้วยนะฮะบริเวณข้างๆลมแรงครับวันนี้ นี่ฮะจุดที่เรากางเต็นท์ฮะเต็นท์สองหลัง เป็นร่องทานน้ำนะฮะน้ำตก มันจะไหลไปตรงเบื้องล่างกันนะ ก็พลานหินค่อนข้างจะสวยงามครับ มาในหน้านี้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำนะครับ น้ำไม่แรงมาก นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ รอบๆฝั่งนั้นจะเป็นทุ่งหญ้านะฮะ ผ่านพลานไปเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมา ก่อกองไฟเสวนากัน ลานหินเนี่ย บรรยากาศแคมปิ้งเล็กๆครับ มากันสี่คนฮะวันนี้ ครับ อ่า <coughs> มา สัมผัสธรรมชาติครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่จะคือพานอนนอกบ้านแล้วก็นอนบน บนภูสูงนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับลุงหนวดกับป้าจุนะครับที่ ชวนมา <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะนำเสนอทริป อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นทริปการที่เราจะไป ดูชมสถานที่ต่างๆในบริเวณนี้นะครับ ก็มีหลายจุดครับที่สวยงามเดี๋ยวจะไปตื่นแต่เช้ากันนะครับผม บรรยากาศช่วงทไวไลท์ครับพระอาทิตย์ตกดินกำลังสวยแล้วครับไปกลับไปอีกครั้ง บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับก็คือมา ชาร์จแบตด้วยพลังงานของธรรมชาติครับ ซึมซับเอาพลังธรรมชาติครับ เพื่อ กลับไปทำงานต่อนะฮะทำงานใน อาชีพที่เรารักในสิ่งที่เรารัก โอ้ผมว่าภาพ ภาพประจุกับลุงหนวดตอนนี้นี่ณขณะนี้นี่สวยงามมากครับ <laughs> เออป้าจุถ่ายรูปลุงหนวดถ่ายเบื้องหลังการถ่ายรูปของป้าจุอีกนะฮะ ฟ้ายังฟ้าอยู่นะครับอุบลบ้านเรานะ ที่นี่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ฟ้ายังฟ้าอยู่ สวยงามครับ มาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะฮะ อ่า ครับพระอาทิตย์ตกดินที่ภูผาหลวงนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่
ฮะทำไมไม่บอกว่าอยู่ใจนี่มาตลอดเลย เอาเข้ามา
พาชม ภาพบรรยากาศธรรมชาติตอนนี้สวยมากครับป้าจุ เนี่ยกำลังสวยเลยครับ นะฮะทำนำภาพบรรยากาศ สวยมาฝากครับ คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะครับอ่าใครใครที่อยากจะมา พักบรรยากาศแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดทริปครับอ่า เราจะจัดทริปในอีกสักระยะหนึ่งนะครับ อ่าแต่ ช่วงปีใหม่คงยังไม่ได้นะฮะ ปีใหม่น่าจะเต็มผมว่า โอเคครับผมคลิปนี้นำเสนอไปเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ครับอย่า ลืมกดไลค์กดไลค์ด้วยนะครับ